สวัสดีซีวิทัศน์ครับ สวัสดีเอฟซีรถแห่ครับ สวัสดีเจดินสายเปย์คนสวย มายังมาเนี่ยมายังมาเนี่ยเอา
พอดีตั้งใจว่าเห็นน้องอันลูกสาววุฒิกาฬสินธุ์นะคะ ก็เลยว่าที่ซื้อเสือมาฝาก
เสือเสือฝากลูกสาว
เอาไปให้น้องเขากัน
ไป
สวัสดีปะ
ดูสิดูสินี่ไง
สวัสดีค่ะคนสวย จะไปไหนเอ่ยเอาป้าซื้อเสื้อมาฝาก
จ้าก่อน
จ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน
ขนมเนี่ยขนมเยอะขนม
เห็นเห็นในคลิปเลยนะคะเอาขนมกันเดี๋ยวค่ะ
มีขนมมาฝากด้วย ไม่ใช่ศิลปินห้องอยู่ไหนล่ะ
อันนี้ค่ะของฝากเล็กน้อยๆค่ะ
โอ้มีของฝากความอีหยังนี่ครับ
แมงดาอันนั้นค่ะของฝากค่ะ
โอ้ แมงดา โอ้มีหน่อไม้ครับ
ค่ะ
เนี่ยแกงเสียบ
น้องใหม่ใส่ใหม่จ้ะ
ทีเด็ดเลย
โอ้ซื้อขนมมาฝากค่ะ
ขนมมาฝาก
โอ้ยน่ารักแท้
โอ้แต่ของฝากยางเราเลยเด้อบัดนี่
โอ้
ไหนแกะดูสิแกะดูสิดูสิครับ
อ่ะเดี๋ยวดูดิ ดูเสื้อสิดูเสื้อสิเสื้อสวยไหม
เอาเสื้อให้ดูหน่อย
ไหนไหน
เดี๋ยวปริ้นบ้างให้โอ้
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่เสื้อได้ไหม
อันนี้เลือกไม่ค่อยเป็น
โอ้พอดีพอดี
อ่าคือใส่ชุดสวยแต่ว่ามาที่มาที่มายืนตรงนี้ ให้ลูกปุ๊ถ่ายรูป
วันนี้วันนี้วันนี้
โอ้โห สวยจังเลยอะไรชุดไหนอีกอ่ะเบิ่งดู
น้องก็
อ่า ชุดนี้ใส่ได้ไหมมานี่มานี่นี่นี่
สวย
สวยไหม
โอ้เอลซ่าด้วย
โอ้โห ใส่ได้อยู่ ซื้อมาฝากหลายชุดเลยประดินมาไข่เด็กหน่อยแต่งตัว อ่าชุดนี้ก็สวยชุดนี้ก็สวยค่ะ
โอ้มีชุดสวยแล้ว
โอ้โห ใส่เหรียญสงกรานต์ใส่เหรียญสงกรานต์บ้างฮะมีสี่ชุดเลยเอ้า
ชอบไหม เฮ้ยเบอร์ขนมบ้างขนมยังไม่โอ้ขนมก็หลายแต่ว่าโอ้ถือว่าวางเลย
อันนี้ก็ได้อยู่ดอกใส่ได้อยู่อย่างเราใส่บ่ได้เอาตัวนั้นก็อ๋อใส่ได้อยู่อันนี้เป็นชุดกางเกงโอ้สวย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 อ่ะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณแล้วค่ะ
เออแปลกๆมัวละ
เก็บไหลเหือน
ไปเฮือนเลย
ถึงใจไหม
หายางไปเบิ้งยางไปเฮือน
ไปเชิญ
ไปครับ
อืมเชิญคุณครู
ท่าขาเฮือนโอ้ยเอาไปอ่างพ่อหรอบัดเนี่ย
พ่อขาพ่อขาโอ้ยชุดเป็นเย็นดีแท้ค่ะเป็นเย็นเนาะ
เห็นสบายโอ้สองนั่นน่ะขึ้นมาไว้เสียมาแตะทึกมาได้สองนั่นฮะฮะโดนแล้วบ่
ทารถนะครับผม
โอ้ยขาเคลื่อนอยู่พี่บ่
กลางขึ้นอยู่นี่
โอ้ยเนาะ นี่สวัสดีครับลูกพี่มาครับ
ครับผม
เออเขากำลังตัดเอ็มวีอยู่
มีแนวเสื้อไผ่ว่าซั่น
เออไม่มีเสื้อไผ่เลยลูกพี่ว่าไปเสื้อไผ่ไปรับมาแน่มาสันตอนแรกว่าจะมารับมืออื่นลูกพี่ว่าไปรับมาแน่มาสันอืมไหนสบายดีตัว
ครับผม
อยากเมื่อเราบอกถามอยากเมื่อไปให้ใจจังว่าไหมจังว่าไหมปล่อยเอ็มวีเดี๋ยวจังว่าไหมอืมมันเกินอาทิตย์หรอกนี่กำลังตัดอยู่ อืม
ไม่ได้เย็นดีอะอากาศดี
เขาหุ่น
เขาทั้งอย่างรู้ดี
เย็นสบายน้ำห้อนก็ห้อน
ลิกีที่บ่ละอย่างลิกีไฟเพิ่นอยู่
เพิ่นพักบ่
อ๋อช่วงช่วงนี้พักกันบ่คะบ่ได้กรีดเนาะอ๋อแต่ว่ามาอยู่หม้องนี้มันเย็นดี อากาศ
โอ้มันของฝากฝากรองเขาครับเอาผีโอ้แมงดา มีแมงดา
ของเปล่า
ของปลาของปลาครับน้องใหม่ครับฝนตกแหนงน้องใหม่เนาะน้องใหม่ตรวจ โอ้มีมันโอ้จักเบิงจักเบิงเนี่ยเสียบเนี่ยเสียบเสียบอืม
โอ้ยยังอยู่ อิหยังตัวนี้
มัน
บัว
ฮะ
บัว โอ้บัวมีหดบัวเลย
ไหลบัว
หัวบัวบ่
บัวบัว
ตำนะครับ
อยู่อยู่บ้านเอิ้นนายบัว
อืม
เห็นแต่เขาเขาเฮ็ดหยังก็กินข้าวตำ
รากบัวรากบัว
รากบัว
รากบัว
ไหนไปแต่งตัวสวยมาสิ
เอาใส่ชุดสวยมาสิไปใส่ชุดสวยมาเร็วไปใส่ชุดสวยมาออกกล้องเร็ว
ใช่ปะแต่งตัวสวยมาสิ โอ้อืมชุดเจ้าหญิงมา
ใช้ใช้เจ้าหญิงสวยมากๆของใช้